สวัสดีครับ พบกับ Carnival TV ตอนที่ 3 นะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษเราพาออกมาบุกออกมานอกสถานที่นะครับ ก็วันนี้เราจะพามาบุกบ้านของคนที่สะสม Converse อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย ซึ่งถ้าพูดถึงนักสะสม Converse เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อของพี่เขาคนนี้นะครับ ก็คือพี่วายโยอภิชิตบูรณนิตซึ่ง พี่เขาได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ Converse ที่เพิ่งมีการแข่งขันกันมาเมื่อตั้งแต่ ต้นปลายปีที่แล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะพามาบุกกันเลยดูว่ามี Converse รุ่นอะไรที่พี่เขาสะสมบ้าง แล้วก็ เขาจะเก็บ Converse อะไรรุ่นไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ พี่โยครับ
ครับ โอ้
สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้รายการ Carnival
อ๋ อ
TV ตอนที่ 3 นะครับ เราก็จะพามาบุกบ้าน แฟนพันธุ์แท้ Converse เลย ก็ขออนุญาตพี่โยวันนี้ก็คือ มาถ่ายทำดูที่บ้านว่าที่บ้านพี่โยหลาย ๆ คนอยากรู้ว่าแฟนพันธุ์แท้ Converse เก็บ Converse ยังไงมี Converse รุ่นไหนบ้าง วันนี้เราเลยพามาเจาะลึกที่บ้านพี่วายโยเลยกันเลย ก็เลยขออนุญาต ไหนๆมาแล้วก็เอารองเท้ามาส่งด้วย <laughs> ที่พี่โยสั่งไว้นี่นะครับ
มาด้วยตัวเองเลยเหรอครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
นี่นะครับพี่
อืม
ลองดูก่อนถูกต้องไหมพี่
ของถูกไหมถูกไซส์ไหม
ดูกันเลย
อ๋อถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับพี่
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องแล้วก็ชำระเงินเลยครับพี่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวยังไงขออนุญาต
งั้นเชิญข้างในเลยครับ
ขึ้นไปดูบ้านพี่นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
เชิญ เชิญครับ
ตามมากันเลยครับ ครับก็มาถึงแหล่งขุมทรัพย์แล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างตามกันมาเลยครับ
ครับนี่แหละ คอลเลกชันของ ครับ
โอเคโอ้โห นี่เก็บทั้งหมดตรงนี้เลยเหรอครับพี่หรือว่า
เอ็น ก็ยังมีพวกนี้จะมีรองเท้าอยู่ทุกคู่แล้วก็ตรงนี้ ก็วางอีก แล้วก็ตรงนี้
โอ้
แล้วก็บนตู้เสื้อผ้าตรงโน้นอีก
เท่าที่เห็นตรงนี้ก็น่าจะร่วมๆ50-60 คู่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะพี่
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยผมรื้อเต็มที่เลยนะ
ครับครับ ครับตามสบายครับ
ปกติเวลาเก็บนี่คือพี่มี หลักในการเก็บยังไงบ้างเช่นอันไหนจะเก็บในกล่องหรือว่าทำไมต้องเก็บข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
พวกที่เก็บข้างล่างเนี่ยคือ ที่ผมใส่บ่อยๆหยิบใส่บ่อยๆพวกที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะเป็นบางคู่ที่แบบผมซื้อมาเพื่อมีความตั้งใจเก็บอย่างเดียวหรือไม่ก็ยังไม่คิดจะใส่
อ๋อแสดงว่าบางคู่ก็ใส่บ่อยบางคู่ก็ไม่ได้ใส่
ก็ไม่ได้ใส่หรือว่าหยุดใส่ไปก่อนเพราะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคถ้าที่ผมเห็นตรงนี้ก็มีนี่อันนี้ First String Match Point Stussy โอ้เยอะจริงๆ
อันนี้คู่โปรดเลยครับ
ผู้โปรดตัวนี้ก็ตัวล่าสุด
ตัวที่เพิ่งออกไม่นานครับอันนี้
Stein Bar CVO US Originator
ใช่ครับเพิ่งล่าสุดเลย ข้อมูลดี
แล้วก็มาดูข้างบนกัน ฝั่งนี้
กล่องนี้สมมาก
เท่าที่ผมเห็นนี่ก็มี Dickies มี
ราโมน
Ramones มี Sailor Jerry มี The Dolls มี Gorillaz ฝั่งนี้เป็น music collection ป่ะพี่ ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนมากผมจะวางดูจากขนาดกล่องเนี่ยผมจะวางให้กล่องเท่าๆกันอันนี้กล่องเล็กกล่องกลางกล่องใหญ่
อ๋อ
กล่องใหญ่สุด
แล้วเวลาหยิบนี่รู้ไหมพี่คู่ไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงจำได้ไหม
บางคู่ผมจำไม่ได้นะ
อ๋อจำไม่ได้
เพราะผมใส่สลับสลับสลับเข้าไป
แล้วคู่นี้ใส่เองด้วยป่ะครับคู่นี้
อันนี้ของลูกชาย
โอ้โหลูกเอ็นต้องใส่ Converse นะครับคิดดู
ครับ ผู้โปรดลูกชายเลยครับ
ลูกแฟนพันธุ์แท้ Converse จะใส่ยี่ห้อไนกี้ก็ อะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ อะไรตามสบาย
กล่อง ชมพูชมพูแล้ว
แปลกใจ
ต้องรื้อ
รู้สึกมันพิเศษ
อันนี้อะไร
แอดดิกครับ
โอ้โห US Originator มี2คู่แล้ว
สองแล้วและอนาคตคงจะมีเพิ่มขึ้น
อนาคตจะมีเพิ่มขึ้นอีก อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
เปิดมาแมวเป็น
Converse ใจ
Converse ผ้าไหมไทยครับ
อ๋อคู่นี้ที่ได้รางวัลจากรายการแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมครับก็มาดูตรงนี้กันดีกว่าครับ
จากรายการ ใช่ครับเป็น พวกนี้จะ
ตรงนี้ทำไมถึงแยกเก็บตรงอย่างนี้เพราะว่าเป็นคู่ที่แบบ
เป็น
พิเศษหรือเปล่าหรือว่าเก็บสะสมเป็นพิเศษต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าถึงเก็บใส่ในลิ้นชัก
เป็น Made in USA ครับ
อ๋อไม่ USA ก็เก็บ
ครับใช่ผมเก็บใส่ ของพลาสติกมันรู้สึกว่า มันพิเศษกว่าที่เอาไปยืนเอาไปวางตากฝุ่นอย่างเงี้ย
มีอะไรกันบ้างดู
นี่วาริสตา
อันนี้วันฟาตัวนี้ก็เป็น USA ครับ
ใช่ครับเราเฝ้าอยู่ครับ
<laughs> อันนี้ก็ Jack Purcell เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้เป็นหนัง
USA เหมือนกัน
ใช่อันนี้เป็นหนังกลับ
หนังกลับ เลยโอ้โหคู่นี้นี่คู่นี้สะดุดตามากครับสุดยอด อันนี้คือรุ่นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นลูบ็อกครับแต่ตัวนี้เป็น Made in Japan
โอ้โห Made in Japan
ครับ
แล้ว Reebok นี่คืออะไรครับพี่
เป็นรองเท้าเป็นชื่อของนักเล่นเบสบอลนะครับ
อ๋อนักเล่นเบสบอล
รองเท้าเหมือนชัคเทเลอร์ก็เป็น
ก็จะมีบางรุ่นอย่างที่รู้กันก็คือจะมีบางรุ่นเนี่ยที่มันผลิตในญี่ปุ่น Made in Japan อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่ามีไม่เยอะแล้วตัวนี้ก็เป็น
ใช่ครับ
limited หนึ่งในนั้นที่ผลิตในญี่ปุ่น
ใช่ครับของช่วง อันนี้แบทแมน ที่เหมือนตอนนี้ Originator ทำออกมาแต่อันนี้เป็นตัว Made in USA นะครับ
โอเคตรงนี้ นี่คือทั้งหมดของพี่หรือยังหรือว่ายังมีอีกครับ
ทั้งหมด ยังมีอีกครับอยู่ตรงนู้น
งั้นผมขออนุญาตไปรื้อต่อ ก็มามุมนี้ก็
ก็วางกองเหมือนเดิมครับ
มีต่ออีก เดี๋ยวที่ผมเห็นนี่อันนี้ Jack Purcell Originator
ใช่ครับ
ขีดรอบ นี้
จาก Carnival แหละครับ
Addict อีก โอ้โห ไม่ต้องโฆษณาให้ผมก็ได้ครับพี่ แล้วไอ้ Jack Purcell เนี่ยผมเห็นเนี่ยพี่มีตัวขีดรอบ3ตัวเลย ที่วันก่อนลงในเพจ Carnival ด้วยเนี่ย มันขีดรอบนี่มันพิเศษไงอะพี่
จริงๆก็คือในพวก Make in USA ทำออกมาเนี่ย ปัจจุบันเขาจะเล่นกันในราคาที่สูงมาก หน้าตาของมันขีดรอบบางคนเนี่ยถามผมมาเยอะมันคืออะไรคือส่วนไหนขีดรอบ
แล้วมัน
ขีดรอบมันก็คือที่เขาพูดกันก็คือตรงสีดำเนี่ย
ก็คือ
แล้วก็ล่อมายางที่มันสีดำ
สีขีด ขอบยางตรงนี้มันตัดกับตัวข้างล่างถูกไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยครับที่เขาพูดกันว่าขีดรอบขีดรอบมันคืออันนี้
งั้นก็เดี๋ยวไปดูต่อมีตรงไหนอีกไหมพี่
ครับผม มี ตรงนี้อีกสามคู่เป็น Made in Japan
อันนี้มีรุ่นอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้ เป็นกล่องบลูบอกคู่เมื่อกี้
อ๋อแล้วข้างในเป็นรุ่นอะไรครับ
เป็นซอฟเน็ต
อ๋อ Softnet ก็คือแบรนด์ของญี่ปุ่นที่ทำร่วมกับ
แบรนด์ของญี่ปุ่นของทางญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
Converse ก็จะมีซิปอยู่ข้างนอกนี่เป็นเอกลักษณ์
ใช่ครับ
แล้วก็กล่องเขียวนี่กล่องรุ่นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใส่ง่ายดี ใช่ครับ
นี่เป็นอะไรครับรุ่นอะไรพี่
จำชื่อไม่ได้ชื่อมันยาว
รุ่นนี้ต่อ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
United Arrow ครับ
โอ้โห United Arrow นี่ทำไมถึงอยู่ดีๆได้รับความนิยมขึ้นมาพี่
มันเป็นนำทรงของวินเทจยุค 70 มาใช้อะครับ ซึ่งมันคู่เนี้ยผมว่ามันเก็บรายละเอียดได้ใกล้เคียง
กับ 70 จริงๆ
70 จริงๆใช่ครับ
โอ้เยอะจริงๆบ้านนี้มาดูกันต่อมีตรงไหนอีกพี่เก็บยังไง
มี
นอกจาก2จุดตรงนั้นแล้วก็มาดูตรงนี้
นี่ครับ
โอ้โห
พวกนี้ก็คือใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
นี่ ที่เก็บรองเท้าของพี่ครับเนี่ย
ใส่อยู่ในถุงครับ
ถุงเซ็นทรัล สุดยอด พี่ไปขอที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมาหรือเปล่าครับถุงเนี้ย
อันนี้ผมซื้อผ้าอ้อมของลูกมาแล้วเขาให้ถุงใหญ่มาครับ
โอ้นี่แฟนพันธุ์แท้ Converse เก็บรองเท้า Converse แบบนี้นะครับเนี่ยดู นี่ครับเดี๋ยวให้กล้องดูหน่อย นี่ เก็บกันอย่างนี้เลยครับแล้วพี่รู้ไหมครับว่ารุ่นไหนมันอยู่ถุงไหน
จำได้ครับจำได้
อ๋อ โอ้
จริงๆผมแยกประเภทไว้บางถุงก็ใส่พวก JV อะไรอย่างเงี้ย
นี่ The Who
พวกนี้ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
นี้
Jackass
Jackass Slip On
Slip On เคิร์ต โคเบ
อันนี้ก็เคิร์ตโคเบนโอ้โห ตัวนี้ก็หายากอีกตัวหนึ่งเป็นคนหากันมากใน Music Collection ใช่ไหมพี่
ปัจจุบันราคาก็
เท่าไหร่แล้วครับ
สูงอยู่ครับ เคยเห็นสูงสุด9,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นมือหนึ่งนะครับ
เคิร์ตโคเบนนี่เขามาเล่นกันเพราะอะไรอะครับพี่
ผมว่ามันเป็นเพราะรองเท้าสีมันลงตัวแล้วเป็นศิลปินที่คนไทยนิยมด้วยครับ
อ๋อมันก็คืออาจจะแบบดีไซน์มันเรียบด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ลายเซ็นมันดูแบบดูมีมูลค่าด้วย
เรียบใส่ง่าย ใช่ครับ
มีลายเซ็นติดที่รองเท้า
แล้วเคิร์ตโคเบนก็แฟนเพลงคนไทยก็เยอะครับ
แล้วตัวเคิร์ตนี่พี่เก็บเป็นพิเศษไหมครับ
ผม พิเศษครับผมก็เก็บ
ก็คือเก็บทุกรุ่นในซีรีส์ของมันถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าหาได้ผมก็เก็บอะครับตอนนี้ก็ครบอยู่สองวงอะครับ
มีวงไหนบ้างครับ
มีเมทัลลิก้าแล้วก็ The Clash ครับ
อ๋อ
อ๋อสามอ๋อมี Black Sabbath อีกวงหนึ่ง
อ๋อ โอเค รวมแล้วรองเท้าทั้งหมดเลยของพี่พี่นับปัจจุบันนี้เท่าไหร่เฉพาะ Converse อย่างเดียวครับ
แค่ Converse ตอนนี้ผมมีอยู่146คู่ครับ
146คู่
ครับ
ก็รวมคู่ที่ผมเอามาส่งด้วยก็เป็น147ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วมีแผนว่าจะซื้อรุ่นอะไรอีกไหมพี่ตอนนี้
ตอนนี้ผม plan ว่าผมอยากเก็บซีรีส์ Green Day
Green Day
ที่ปีเนี้ยออก
เพราะว่าอะไรก็เป็น Music Collection วงต่อไปที่กำลังมา
มาคู่นึงละเห็นละ ใช่ใช่ครับ
โอ้ดูรองเท้ากันมาเยอะละเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งคุยสัมภาษณ์พี่โยเพราะว่ามีคำถามที่แบบหลายๆคนอยากรู้เลยคำถามเกี่ยวกับ
ได้ครับ
Converse ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับพี่โยกัน
ได้เลยครับเจอกันครับ
นะครับโอเค ก็ไหนๆก็มาบ้านพี่โยทั้งทีละขออนุญาตมานั่งคุยกับพี่โยกันก่อนว่า
ครับ
หลักการในการสะสมของพี่เป็นยังไงหลายๆคนก็อยากรู้คำถามหลายๆคนอยากรู้คำตอบว่าพี่โยสะสม Converse เพราะอะไรยังไงแล้วเลือกสะสมรุ่นอะไรยังไงบ้างก็ขออนุญาตถามก่อนว่า จุดเริ่มต้นเลยที่เริ่มสะสม Converse เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เพราะอะไรครับ
ผมใส่รองเท้า Converse เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงอายุ12 13แล้วครับ เริ่มจากใส่ Jack Purcell Made in USA
เริ่มจาก Made in USA ก่อน
ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็หยุด
ครับ
ก็คือแบบใส่คู่เดียวแล้วก็ใช้แล้วก็ทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วมีใส่ยี่ห้ออื่นบ้างไหมครับตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กๆผมก็ใส่เยอะแยะครับ พวก Nike Reebok ปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะเปลี่ยนตามกระแส
ก็คือเปลี่ยนไปตามภาษากระแสวัยรุ่นแฟชั่นไปก็คือสมัยก่อนยังไม่ได้จริงจังก็คือแค่ใส่เล่นๆใส่ทั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
Converse Nike Adidas
ใช่ครับเพิ่งมาเปลี่ยนเพิ่งมาแบบเก็บจริงๆจังๆเนี่ยประมาณ7-8ปีนี่เอง
อ๋อเพิ่งมาเริ่ม 7-8 ปีนี้
ครับกลับมาเริ่มสะสมเนี่ยผมก็เริ่มเก็บจาก
ครับ
Made in USA อีกแหละ
แล้วอะไรทำไมทำให้เริ่มเก็บสะสมเป็น Converse ทำไมถึงต้องเป็นยี่ห้อ Converse อ่ะ
ผมว่าคือผมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวแต่ผมแต่งตัวแบบเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ย Converse มันให้คำตอบผมได้ดีกว่า
ครับ ครับ ก็คืออาจจะเป็นรองเท้าที่ใส่ง่าย
ใส่ง่ายครับใช่
เข้ากับทุกโอกาสที่ไปทุกการแต่งตัวเข้ากับการแต่งตัวหลายสไตล์
การแต่งตัว ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มจาก Made in USA ก่อนใช่ไหมครับเพราะทำไมถึงต้องเริ่มจาก
ครับ
Made in USA เพราะอะไรครับ
เพราะว่า มันเป็นค่านิยมแบบที่ใช่ที่เชื่อกันว่าแบบ
เป็นความเชื่อ
Made in USA มันดี
เจ๋ง
มันเก๋า
เก่า original
มันทนทาน
สมัยนั้นก็มีความเชื่อแบบนั้นถูกไหมฮะก็เลยเริ่มเก็บจาก
ใช่ครับ
Made in USA แล้วไปซื้อที่ไหนครับ
ก็ตามสวนจตุจักรหรือที่ตามเว็บไซต์เว็บบอร์ดอะไรเงี้ยครับจะมีขายอยู่
อ่า อ่าอ่าครับครับ ก็เห็นว่าตอนนี้จริงๆพี่โยก็ไม่ได้ซื้อ Made in USA เพิ่มละหันมาเก็บรุ่นใหม่ๆแทนอยากรู้ตรงนี้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่เปลี่ยนจาก
ครับ
Made in USA มาเป็นรุ่นใหม่เพราะว่าอะไรครับ
เพราะ ผมอะอยากได้ Converse ไอ้ที่เป็นลาย Metallica
อ่าครับ
แต่ซึ่ง Metallica มันก็ไม่มี Made in USA มันผมก็เลยแบบซื้อก็เลยเริ่มซื้อ
อ่า อ่า
จาก Metallica
ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วรุ่นใหม่ๆมันมีทั้งลายและรุ่นที่
ที่ Made in USA ไม่มีครับ
เราอยากจะได้ Made in USA มันอาจจะจำกัดเช่นสีมีแต่สีพื้นๆมีแต่รุ่นที่เป็นคลาสสิกส่วนใหญ่รุ่นที่แบบ
ใช่ แล้วก็ลาย
เป็นรุ่นใหม่ๆคอลเลกชันพิเศษ limited มันไม่มีถูกไหมครับพี่ก็เลยมาหาเป็นรุ่นใหม่แทน
อืม ใช่ครับ ใช่ครับมันให้คำตอบผม
อ่า ปัจจุบันก็พี่ก็เลยหันมาเล่นเป็นรุ่นใหม่ๆแทนถูกไหมครับ
มากขึ้น ใช่ครับแต่ผมก็ยังเก็บ Made in USA อยู่แบบถ้ามีโอกาสผมเจอที่ผมชอบเลยผมก็ซื้อเก็บครับ
อ่าก็ยังเก็บอยู่ ก็ซื้อเก็บเพิ่ม แล้วปัจจุบันนี้คือพี่มีทั้งหมด140
46 คู่ครับ
46คู่อยากให้พี่ลองให้ข้อคิดนิดนึงว่าปกติพี่เลือกรองเท้าสมมุติว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยพี่เลือกจะซื้อเนี่ยพี่มีหลักการคิดยังไงว่าเราอยากได้คู่นี้เราชอบคู่นี้เนี่ยพี่เลือกยังไงครับ
ผมจะเลือกจากที่ผมคิดว่าผมใส่ได้ก่อนเลยคือแบบใส่แล้วผมคิดว่าแบบ
ใส่ได้เป็นหลัก
เข้ากับการแต่งตัวผมได้ก่อนนะ
อ่า
ผมจะคิดแบบง่ายๆก่อนแล้วก็
อ่า
หลังจากนั้นผมค่อยคิดว่าเฮ้ยคู่นี้น่าเก็บนะมันมีเรื่องราวมี
อ่า
story ของมันเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเวลาซื้อคู่หนึ่งพี่ก็ต้องศึกษาก่อนว่าไอ้รุ่นนี้เป็นมีที่มาเป็นยังไงมีความ limited ยังไงถูกไหมครับ
ใช่ เนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
รู้ว่าที่มาที่ไปของมัน
อ่า
คือผมศึกษาก่อนแล้วค่อยซื้อ
หลายๆคนจะบางคนจะเน้นที่ว่าซื้อรองเท้ามาแล้วบางคนเก็บสะสมไม่ใส่แต่ของพี่เนี่ยของพี่เป็นอย่างนั้นไหมครับหรือว่าพี่ต้องใส่ทุกคู่
ผมมีความตั้งใจใส่ทุกคู่ครับ
ใส่ทุกคู่ก็คือไม่มีคู่ไหนที่เสียดายมากๆไม่กล้าใส่ไม่มีเพราะว่าซื้อมาปุ๊บก็ต้องใส่ทุกคู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับคือแบบสักวันหนึ่งผมตั้งใจว่ายังไงก็ต้องใส่
อืม อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ดีเพราะว่ารองเท้าเนี่ยซื้อมาก็ต้องใส่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
บางทีซื้อมาแล้วเรามาตั้งโชว์อย่างเดียวมันก็ไม่คุ้มค่าถูกไหม
ใช่ รองเท้ามันไม่ได้มีไว้ตั้งโชว์ครับมีไว้ใส่ครับ
โอเคได้ครับ <laughs> แล้วก็ถ้างั้นอยากให้พี่ช่วย โชว์รองเท้าหน่อยว่าห้ารุ่นที่พี่ชอบที่สุดเนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง
ครับ เริ่มจากพวกนี้เป็น Jack Purcell Mastermind Japan นะครับเป็นแจ็ค
อ่า คู่นี้พิเศษไงครับพี่
มันมีคือมันมีคุณค่าผมว่าภรรยาผมซื้อให้วันเกิด
อ๋อเมียซื้อให้อ่า
ครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีคุณค่าผม
อืมปกติต้องหลบซ่อนเมียในการซื้อแต่คู่นี้เมียซื้อให้ก็เลยดูรู้สึกโชว์ได้ถูกไหมครับ
พวกนี้เมียซื้อให้ครับ ครับแบบไปออกงานทุกงาน
อืม
<laughs> โชว์ทุกงาน
<laughs> แล้วคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่หายากมากๆก็เลยเป็นค่อนข้างจะพิเศษพี่ค่อนข้างจะชอบถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมโอเค
แล้วมันก็ได้สีดำด้วยแหละที่แบบผม
อืมสีที่ชอบ
รสนิยมผม
อืมโอเคได้คู่ต่อไปเลยพี่มีคู่ไหนบ้าง
คู่ต่อไป
คู่ที่หนึ่งผ่านไป
ก็ Jack Purcell อีกนะครับ
อ่า
อันนี้เป็น Addict
แอดดิก
สีดำ
อืม
หน้าตาจะเป็นแบบที่เขาเรียกว่า ขีดรอบ Jack Purcell ขีดรอบ
อ่า
นี่
ก็เข้ากับสไตล์ที่พี่ชอบ Jack Purcell อยู่แล้วแล้วก็เป็นแนววินเทจด้วย
มัน ใช่ครับ ครับแล้วก็
อ่า
ที่จุดที่ชอบที่สุดก็คือเป็นพื้นไวบรัม
อืม
ที่ ทนทานแล้วก็
อ่าก็เขากันว่ากันว่าไวบัมก็เป็นโรงงานผลิตพื้นที่ทนที่สุด
ใช้ ใช่แล้วก็ใช้กับรองเท้าบูทที่ใช้ลุยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าโอเคคู่ต่อไปนะครับพี่คู่ที่สาม
คู่ที่3คือ Jack Purcell Denim Dungaree ครับอันนี้เป็น
อืม
อยู่ในสายของ Converse Japan นะครับ
อ่า
คู่นี้ผมว่าในเมืองไทยน่าจะมีไม่เกิน5คู่หรอก
อืม
เพราะว่าคู่นี้ออกมาก็ไม่ได้ออกข่าวอะไรกระจายข่าวอะไรมากมายคนเลยไม่ค่อยรู้จักกัน
อ่า
จะราคาสูง
อืมอืม
เพราะว่าหน้าตามันวินเทจ
อ่าโอเค
โอเคครับ คู่ต่อไป
คู่ต่อไปอ่า
คู่หนึ่งก็คืออันนี้เป็น Product Red
อ่าครับ
100 ออกเมื่อปี 2008 ออกแบบโดย
อืม
Billie Joe Armstrong นักร้องนำและมือกีตาร์ของวง Green Day นะครับ
อ๋ออ่ะก็เป็น music collection ด้วยคือเข้าทางเลยเพราะว่าพี่โอชอบ
ใช่ครับ
music collection อยู่แล้วเป็น
แนวผมเลยครับครับ
Product Red ด้วยแล้วก็เป็นวงที่ชอบอยู่แล้ว Green Day ถูกไหมครับ
ครับแล้วก็ โทนสีนี่แบบเป็นสีโปรดดำขีดแดง
ดำ ขีดแดงอ่า
เป็นที่ผมชอบมาก
อืมโอเคคู่สุดท้ายครับคู่ที่ห้า
ครับ คู่สุดท้ายเป็นวินเทจ Made in USA ปี 70 ช่วง
รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับ Fast Break
เป็น Fast Break All American นะครับ
อืม
ก็เหตุผลก็เหมือนคู่เมื่อกี้คือ สีดำเส้นแดงที่ผมชอบ
อืมอ่าครับ
คู่นี้หายากอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
โอเคครับจบ 5คู่
ก็หมดไปแล้วห้ารุ่นจริงๆแล้วผมเข้าใจว่าพี่คงจะเลือกยากเพราะว่ามี100กว่าคู่จริงๆก็ชอบหมดทุกคู่แต่ว่าห้าคู่นี้คือเป็นคู่ที่ชอบเป็นพิเศษถูกไหมครับอืมแล้วปกติ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีน้องๆคอยมาถามคำถามพี่ใน Facebook ค่อนข้างเยอะหลังจากที่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับ
Converse ถูกไหมครับก็
ใช่ครับ
ถามคำถามกันมาเยอะเลยถูกไหมฮะ
ก็เป็นคำถามแบบเดิมๆซ้ำๆผมต้องตอบทุกวันทุกวี่วัน
เดิมซ้ำๆอ่าก็คือตอนนี้จริงๆก็มีเพจ
ครับ
กัปตันออสตาขึ้นมาแล้วถูกไหมครับ
ครับผมกับกลุ่มเพื่อนฝูง
อ่า อ่าครับ
ที่ชื่นชอบรองเท้า Converse และสะสม Converse ได้รวมตัวกันเปิด
อ่าครับ
รวมตัวกันในกลุ่มชื่อกัปตันออสตา
อ่าครับ
ครับแล้วก็เปิดเพจขึ้นมา
ก็เพจนี้เปิดขึ้นมาเพื่ออะไรครับพี่
เพื่อให้ข้อมูลกับคนที่ชื่นชอบ Converse นะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ เผื่อเวลามีคนถามมาจะได้แบบเผยแพร่คำตอบที่แบบ ให้รู้กันแบบไม่ใช่แค่ว่าตัวต่อตัวทุกคนจะได้ทราบกันหมด
อ๋อก็คือใครอยากจะถามคำถามพี่โยเนี่ย
ก็ โพสต์ถาม
ก็ไปโพสต์ถามในเพจกัปตันออสตาได้คนอื่นจะได้
ครับ
มีความรู้ด้วยเข้าไปอ่านด้วย
ทราบกันครับ ครับจะทิ้งข้อมูลไว้ที่นั่นไว้
ถูกต้องไหมครับ อ๋อ โอเคครับ แล้วกัปตันออสตาก็คือจริงๆแล้วก็เป็นทีมงานหลายๆคนที่รวมๆกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
มีหลายคนนะครับที่จะให้คำตอบ
อ่า อ่าครับได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับ
เพื่อนๆได้
แล้วในมุมมองของพี่โยเองเนี่ยคิดว่านักสะสม Converse ในเมืองไทยเนี่ยมันเขาสะสมเขามีมุมมองในการสะสมแตกต่างจาก นักสะสมที่ต่างประเทศยังไงบ้างครับ
ในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะสะสมพวก Converse ในที่ ในสายของเขาอะครับญี่ปุ่นที่มีใช่ครับหรือถ้าอย่างอเมริกาเขาก็จะเก็บแบบพวก
ที่มีเฉพาะในญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่
Music Collection
Music Collection
หรือว่าพวก Converse ที่ขายในต่างหลายๆประเทศสากลอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับแต่ในเมืองไทยเนี่ยผมว่า
เก็บหลากหลายมาก
เก็บ เก็บทุกสายทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นวินเทจ
อืม อ่า
หรือว่าสายญี่ปุ่น Addict หรือ
Reproduct
ใช่เยอะแยะมากมายครับ
<laughs> เก็บทุกสาย
ใช่ครับ
ก็อาจจะฝากท่านผู้ชมไว้นิดนึงว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังมีโปรเจกต์พิเศษกันว่า
ครับ
งานที่จะจัดเนี่ยก็จะเป็นงานโชว์ Converse ที่หายากๆอาจจะเป็นทั้ง Music Collection ครบเซตเกือบครบเซต
ใช่ครับ
Converse Addict Converse United Arrow หรือว่าเป็นรุ่นแปลกๆ Reproduct จากญี่ปุ่นก็จะมาโชว์ในงานนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วรองเท้าส่วนใหญ่นี่เอามาจากไหนครับที่จะมาโชว์ในงาน
มาจากเราพวกเรากัปตันออสตาหรือหยิบยืมจาก
เพื่อนฝูง
คนเพื่อนฝูงที่เรารู้จักกัน
แต่ก็เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งที่ว่า
เรานักสะสมนะครับ
collector ของเมืองไทยเนี่ยเรา
ครับ
สามารถรวบรวมกันได้มาขนาดนี้
ผมมั่นใจว่าคนไทยนี่แบบเป็นนักสะสม Converse ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงนะ
โอเคครับงั้นก็ยังไงก็ติดตามรายละเอียดกันได้ในแฟนเพจของทาง
อ่าวาระกัปตันออสตา
Carnival หรือว่าแฟนเพจของทางกัปตันอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
facebook.com แล้วก็ /กัปตันออสตาถูกไหมครับโอเคก็ไปติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โยมากที่ให้โอกาสเรามาบุกบ้านในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ